คำว่าสิทธิเสรีภาพ ของทางด้านสตรีสตรี เข้าใจไหมแต่คำพูดเล่นบางที สตรีคืออีศัตรู อะไรลูก <laughs> อยู่อยู่ครับตื่นหรือยังยังไม่ลุกเลยลูก จอดดีๆลูก สตรีคืออีศัตรู เพราะว่าเอาความทุกข์ยากลำบากมาให้กู ระว่า <laughs> อดิศักดิ์ ธานีเนียมบอกเล่าใช่ไหม แต่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมต้องมีการอยู่ร่วมกัน ใช่ไหม คำว่าฮอร์โมนเพศอะไรเราก็รู้จักหมดแล้วใช่ไหมลูกอ่า ในนี้ดูดีๆ เฟซบุ๊กเมื่อวานนี้ที่เรา เห็นไหม อัดไว้ หรือแชร์หรือวิดีโอเราแชร์ไปใน YouTube ไทยไลน์ลงทุนกับสหรัฐอเมริกา ห้าร้อยล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาอย่าลืมนะ เราแชร์ไปในไทยไลน์ อย่าลืมนะนั่นล่ะ มันไปด้วยกันนะ มันไปด้วยกันนะอย่าลืมนะ แล้วคำว่ากฎหมาย law law ตัว L A W dot com law dot com ดูดีๆนะที่ว่าพ่อศักดิ์อธิบายให้ฟังนั่นแหละ แล้วพวกเองจำไว้ทีนี้ เราสิบอกบอกครับเราสิเน้นครับ การออกกำลังกาย เป็นยาวิเศษทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะอันนั้นก็ถูก ผู้หญิงต่างประเทศ บางประเทศ รถจักรยานล้มเฉยๆแขนหักขาหัก เข้าใจไหมข้าวเหนียวเราทุกวันนี้ ต้องผ่านที่ไหนบ้างบางที ออกไปเดี่ยวๆไม่ได้ เราต้องจับกลุ่ม แต่เราจะไปที่ ประเทศ อังกฤษแต่วงเล็บ เปิดและปิดอยู่ที่ลิเวอร์พูล เมืองลิเวอร์พูล สหรัฐอเมริกาทานข้าวเหนียวเหมือนกันข้าวเจ้าเหมือนกัน ต้องสั่งอยู่ที่ บริษัทลิเวอร์พูลอย่างเดียวอยู่ที่อังกฤษจำไว้ เข้าใจไหมอย่าลืมนะ แต่ทีนี้ ประเทศละอ่าเขาเรียกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศไทยจะร่ำรวยได้ก็เพราะการเกษตร อย่าลืมนะ ถ้าเราจับกลุ่มเหมือนกับสหรัฐอเมริกา ที่ว่าเกษตรกรรวย บางคนรวยกว่า คนเหล็กสองศูนย์สองเก้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยก่อนก็คือรัฐรัฐอะไรก็ได้ที่ว่านั่นนะที่เราดูข่าวกันนะจำไว้นะลูกนะ ถ้าเราจับกลุ่มกันได้เข้าใจไหม อย่าลืมนะข้าวเราอย่างนี้นี่แต่เราจะมี <coughs> อะไรบางอย่างของคณะรัฐบาลไทยควบคุมไว้อยู่ก็คือข้าวเวลาส่งออกไป นะอย่าลืมนะอย่าไปจับกลุ่มมั่วนะเวลานั้นเวลาส่งข้าวออกไป นะ